สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคน แกงหน่อไม้บง ไอ้น้อย
สบายดีปะดุง
นี่จะเป็นต้มข้าวต้มเด้อจ้าเด้อ ต้มข้าวต้มมาเตรียมเป็นกิน เฮ็ดข้าวต้มตัดกินหมดแล้วจานหนึ่ง แกงหน่อไม้อันนี้พี่น้อง
โปรติจะตั้ง
แกงสดตอนเที่ยง สู่แขกกิน แขกมานอนทากินอยู่ตาราง แขกบ่มีนวด
อ่าฮะ
แขกบ่มีนวดนอนทาอยู่ตาราง แขกกับแขกโซ มึงอย่าไปไกลแขกเด้อ แขกเป็นหวัดจังหน่อยแขกสิเอาหวัดมาใส่มึง
เป็นหวัดบ่จักจามจักไอกูกะ
มันอะไร
สบายดีปาลุงแล้วบ่
เออ
ตอนใด
เอาเมื่อกี้นี่เด้
สบายไหมมันโมเห็น
สวัสดีปะดุง
กำลังเห็ดขล้นนะแม่มันเริ่มผดแล้วฮะ ยันเขาเบื่อติดก้นมันนะ
นะ
หน่อไม้ก็บ่ได้ไปหาเองดอกพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ามาขอมาขายให้ สามอย่าง สามอย่าง3-40 บาท ไม่ยายเงิงก็บ่อยากซื้อดอก ขายน้ำสำคอน้ำพี่น้องเอ้ย ซอย รถกระทิมอยู่ป่าว่าซั่น
บ่มีน้ำมัน
บ่มีน้ำมัน ซอยแหน่ว่าซั่นพอได้เงินไปซื้อน้ำมันรถเติมยายเงิงก็เลย
ยาสูบ ยากระช่อง 4,000 5,000
เป็น
มาน้ำมันพวกมาแม่สิแกงมัน
เอากระปูไปปล่อย
มาบ่ไปปล่อยได้พอแห่งมามาแรงพอจีจีอยู่
หน่วยยังอยู่ในท้องไปซุยนี่
เล็กน้อย
ตะกี้คือย่านซะนะ เห็นอาบุ่มท้องใหญ่จนสิตาย ย่านอาบุ่มกิน
พ่ออะไรบาทนี่ สิปรุงขีบฐานนั่นใส่อีกบัดแกงชุก เอาเนี่ยลวกปลาแดกมาในคำแพง
อันปังนี่น้อยฮะ
เออแนวต้องปลาแดกนะเอาตัวน้อย
อันนี้ดิ
ใช่
ตัวน้อยลูกตัวน้อย
ตัวน้อยนะ
บ่เอาตัวนี้มันบ่รอด
เออบ่เอามันใหญ่มันสิต้องยาก
แก้วตาดวงใจยายเงิง
เอามาเอามา มันสิแม่นดวงใจคือดวงหยังแหละ คือ
เป็นอะไร เพิ่นว่าเลี้ยงไงมาสิพอได้กินแห้งอยู่บ่ยายเงิงเอ้ยว่าซั่น
อืม ก็เลยกินแห้งบอกกินแห้งก็เลี่ยงเสี่ยงไปแล้วพี่น้องเลย มันใหญ่มากับ ไปหาเงินหาคำไปใช้กับชุเรแต่มัน
มันก็ไปเอาเมียมันใหญ่มากค่ะ
หามาอยู่มากับไปเอาลูกเอาเมีย
ไปอยู่น้ำเมียพุ่นแหละ
อืม
สิจื้อบ่ยายเงิงไปงิกๆๆๆน้ำเมียพุ่นแล้ว
<laughs> ไปอยู่น้ำเมียกับไปแล้วเนาะหำแนวมัน
งิกๆๆๆไปอยู่น้ำเมียพุ่นแล้วนี่น้อยๆนี่
เห็นบ่บัก
เมียก็ซื้ออีตวนบ่
อันนั้นเนาะ บ่เห็นบ่บักอันนั้นเนาะนะ มันก็ยังบ่ทันใหญ่เนาะ
ใคร
บักหยังจ้ะ ลูก อีวันนะบักหยังก็
เป็นหยัง
มันก็ไปเอาเมียนั่นล่ะ
อืม
โอ้ยจองก็บ่อยากลมหำจองน้อยไปจ้ะ
อ๋อไปอยู่แล้วบอกให้เอามา
จองน้อยเด้
สุกละพี่น้อง ป้าถั่วหอมผักขะแยงผักขะแยงพอดีสดรอบเที่ยงนะแกงบ่หลายพี่น้องเอ้ยอ้อเอาถ้วยหนึ่ง พอได้อยู่ได้กิน แกงสู่แขกกินพี่น้องเอ้ย แขกมานอนถากินตะหึงแหละ แขกกับแขกโซ่ พ่อเป็นอย่างกินห่วมผ้าแขกกันดิ
มันจักวัดบ่เป็นวัดบ่
เสียง สารพัด
บักเติ้ลน่ะก็เป็นวัดคือกัน
คันมันเข่าเพื่อนได้แล้วมันจะเข่าเบ่เทือนบ่ได้ พอดีกินแซ่บนะ ขอแค่โอกาสได้ดูแล
กินอยู่บ่เหมือน
ถ้าว่า
อืมเท
อยากหวานน้ำตาล
อือหือ
กินมันจะบ่ได้เจ็บท้อง
อื้อหือ สดถ้วยเลยจ้ะพี่น้อง
อืม
โอ้น้ำยานาง มันบ่ได้ฮอดนะเนาะ
เออมันมาแต่ถุงอ่ะ
อ่ะไอ้อีน้อย
สบายดีไปลุง
เอ้ยสวัสดีป้าลุง
เบิ่งแม่เอาไป
อ่ะจกจกแยกที่เขา
เอาบ่วงมาอีกไงไม่ใช่บ่วงอยู่ทางไหน
บักละบวง
เอาบวงอีกนะลูก
อยู่ทางไหน
นี่ดิ
ข้างๆพี่ไหว้ประคำผู้ตัวน้อยน่ะ
โอ้ เอาไปบักลาซะมันสิใกล้ล้างมาอย่างนึง
เออไปลูกละ
นี่แหละคือแขกพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง ออกมาส่วนสาวซุยเพราะว่ากินยา3 เม็ดพี่น้องมาส่วนแล้วก็เลยหลับจักหลับยามใด
รับ
เสดอเสียบักอี
อิหยังออกปากเขา
มันบ่ไหวที่เจ้า
เออเออ
เพิ่นมีร้านผู้เดียวยังเฮือนสิฮักแล้วก็ยังสิสอง
เออ เออ
ซองแห่งไว้ว่าเอาแล้ว
เสียงสนั่น อยู่ มามาพี่น้องมาอยู่เฮือนกับแกงคือแกงแกงหน่อไม้สาวไผ่
อ้าวอ้าวกินกิน
เออ
ยายมังเพิ่นแกงสู่ร้านเพิ่นกิน
เออหน่อไม้สั่งไผ่เสพแล้วเว้ย
อีเมลเพิ่นมักมาใหม่สางไฟ
มันอ่อนเนี่ย กราบสบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันแซ่บๆเด้อ
มามา มาพี่น้องมา
อ่ะกินน้ำกัน
สดบ่ลูก
แซ่บ
เปลืองว่ะเออ
อืมสดร้อนๆมาจัง
ๆอ่า
ปู้
เค็ม
นัวแก่
<laughs>
มือน่ะแซ่บแซ่บ
อืม
มื้อนี้นัวแก่มื้อนี้
อืม
โอ้คือสิมาแกงหน่อไม้นะเฮ้ยเนาะ
เข้ม อืม
ห่วยอยู่บ้านกินแต่แกงหน่อไม้เฮ้ย
โอ้ย บ่
<laughs> ตาเด้ มือตากึบๆอยู่
คนตาจะมายาวแทนบอก
จำตาผู้หญิงอยู่
กระโปง กินข้าวต้มตาลบ่อิ่ม
นั่นแหละอยู่นะตะกี้เขาเจ้าสิแกงหน่อไม้เขาต้มตัดเบิดสวนจานแล้วหวยมันเป็นจังซี่แหละ
สองคนกิน
เออ
เบิดติฮะยังบ่
ยังเหลือหกตอน
ยังความทำเปลี่ยนเลย
เหลือหกตอนครับ สบายดีเด้อพี่น้อง
จากมันคนหรือมันควายเนาะโอ้ บอกเถื่อ เป็นคนเหลือเกินน่ะ
โอ้ย รุ่นออกมาเลยย่างโลด
ออกมาแล้วมันแหลนแล้วนี่เนาะ
<coughs> ฟ้าผมเหมือนหัวแก่เนี่ย มันเข้มแก่ได้ยายเนี่ย
ว่าเลยนะ พังแต่เสียงแกงแล้วจนเฮือนสิฮักพี่ดอกเลยกระโพดยังวะ
เข้มพอแล้วอ่ะ
หาอื่นขึ้นมาใส่หนังแกงหน่อไม้หรือแกงย่างค่ะ
ให้มันลดลงอีกหน่อยหนึ่งนี่ป้าสดๆน้ำ
แซ่บ
แซ่บ
มันนัวค่ะก็ค่ะมันเข้มแก่นัวแก่ บ่ได้ไข่พี่น้องเอ้ยมันหักหนัก ถ้าว่าไข่กับบ่แม่น
วัด
เอามาฝากกันบักอี เจ้าเบิ่งข่อยเห็นยังเจ้าบ่เคยเห็นข่อยบ่ หึ กูมาแต่ละเทื่ออีนายเฒ่านี่บ่เห็นมานะ มาถึงอีนายเฒ่ามาแต่ไสไม่รู้
บ้านซ้ำในบ้านจะชุบตู้ดอก ชุบตู้
สุดตู่
เป็นเจแก้ว
กินแกงหน่อไม้ตายแล้วเนาะ
อืม
กินกับข้าวกระบวยกระบวย
อืม นี่ครับ
ปลาแดงเพิ่นแกงคือกินอยู่ครับ แกงคือพวกผักบัว ยานางกับบ่มี น้ำใช้จึงลิ่งแซ่บ
เสียงสดแล้ว
ฟังจากเครื่องไข่ฟักบัวฮะ
มันก็ไปทางใหม่แล้วเนาะมันก็บ่เป็นแกงหน่อไม้แล้ว
น้องพักขันแย่งกับอึด
โอ้ย
หัก เพื่อนข้าน่ะคุยกินแซ่บกูหมูมันแซง
นี่รอไผบ่มีเลย
มีอยู่บ้าง
มีอยู่บ่มีกับใกล้ๆมันบ่ได้ไกลบ้าน
ตะกี้มามันคือบ่ได้เว้าแนวนี้วะ มันลงมาบัดนี้เว้าเป็นแนวนี้แล้วบัด
อืมสุดท้าย สุดท้ายเบิดบ้าน มาเฮิงกับเจ้าหน่อยก็เว้า ลาว
มาหามคือบ่เว้าลาวคือแม่เฒ่านี้ บ่เว้าเป็นอยู่บ่ เอา
เก่งหัวอีกบ่
มาโกย
ห้องบะกล้วยกับบะโกย
หัว
มาโกยมาโถ
อู้เสียงสด
มาจดลายเด้อลูกไตเด้อ
เงาป่น
เกลือกิโลหนึ่งมาได้นี่
ป่นปลาดุกแล้ว
มันหน่อยแล้วเพิ่น มันหน่อยแล้วเพิ่นอันน่ะตวงบ่เป็น
อืมขน่อยอะบ่แซ่บเลย
เอาแกงหน่อไม้น่ะเต็มหม้อเนาะแต่ก็
อืม หน่อยจ้วงบ่ถือ
พอจะจับหน้ามัน
บ่สดโอ้ เข้ม
แน่กลัวนัวแก่
อืม
น้ำก็เขียวจบดี
อืม
มาจับมือเขาแบบ
เดี๋ยวเมื่อมาแรงซื้อมาซีมแกงหน่อไม้แย่มั่งพี่น้อง มันสิย่างได้ แกงเงินหน่อไม้สาวไข่สุรันซาไปกินบักอาตีมาพี่น้องเอ้ย
ลูกยายแคท
อืม
เออว่าออกไปช่วยนายใหญ่ก็น่าไปหาหลอก หลอกแถวใกล้นี่ดอกพี่น้องแถวใกล้ยามมันบ่ไหว
ไปปักซองอันได้ซึ่งอยู่สองเสือสามเสือเลยเดี๋ยวนี้
ไปกับใจนะ
จอดซึ่ง
มันคัดบ่
มันปั่นคือมันก็เจ็บบาด
อ่า
ก็ซึ่งมันยาน ไปปักซองมื้อน่ะไปตั้งแต่จักโมงอะ
ถ้าว่าฟังเบิ่งว่าที่แตกนะคะ
ไปตั้งแต่10 โมงเลยฮอดปักซองน่ะเกือบอยู่ฮอด12 โมง
ก็สิค่ำนั่นย้อนซ่าแล้วยายเงิงบ่ได้ค่ำสู่เฮาไปหลอกไก่
ขา
เขาขี่รถซ่า
อืม
แนวนี้
อืม
ขามันปั่นขึ้นมาพากันจอดซึ่งอยู่ตามโฮม
มาแต่ 3 โมงนะคันแม่นฮอดแต่3 โมงแล้วมันสิพอไกลยังปักสอง10 กว่านาทีก็ฮอด
อืม
3 โมงออกมาแต่ปักสองอันนี้3 โมงนะมาฮอดบ้าน5 โมง มันก็ค่ำแหละหนทางก็บ่ดี
อืม อืมคอยมาเนาะ ก็กอกแกกกอกแกกมา
มันปั่นแห้งบัดซึ่ง ว่าสิย่านเอาตีนขับไม่อยู่ขางมาเถื่อโคตรมาแข้งมาที่ จอดซึ่งน้ำผม โอ้ยว่ะ ห้องตะกี้รถ
ก็นะ
ไปหอดลักสองลักสามก็บ่ได้เป็นแนวนี้
เพิ่นปลาดุกสั่ง
อันนี้ปัด
ขี่ย่างเนาะสอนกันไปฮอดสวรรค์พุ่นพี่น้องเฮาซ้ำได้แก่แม่ม่านฮอดบางใหญ่ฮอดสวรรค์
อืม
มันก็ใหญ่เติบเนาะว่าหั่นน่ะ
อืม
อันนี้เธอไปกับมันผัวเธออีก
ก็ยังบ่จักรอดว่ะ ซึ่ง
ไปผมว่า
อันห้องรถขยโยกเนาะมันปั้น
ไปเมื่อยพี่แล้วหาเป็นคนขับเอาคาประกาศกับพี่
<laughs>
เดไปโป้เขาอยู่ว่า
พอ
เขาจิว่าคือกวนแท้จุ่มนี่บ่แม่มา
อะไร มันแก่คนพิการไปทางใดเด้ ละเอียดแก่คนพิการไปทางใดมันคือขาแข็งมันยังยั่งอยู่ พอกันคลิปหนาพี่น้องสบายดี